ลูกโดดพร้อมเนาะ
แช่น้ำเกลือไว้นะคะเนาะเดี๋ยวทำการล้างไส้ค่ะ นี่ปลาทูสดนะคะ มีไส้ยังไม่ควักเลยเดี๋ยวสิควักใส่ออกมาค่ะไว้จะเฮ็ดแกงไตปลาค่ะ อันนี้คือหัวปลาทูค่ะ กับพุงปลาทูเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ที่เคยเก็บไว้น้ำก็มีส่วนหนึ่งค่ะ ต้มหัวไว้ทำน้ำแกงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวกาฬสินธุ์จะทำแกงไตปลา ปรุงพริกแกงเองค่ะ เพราะเมืองนอกบ่มีขายค่ะข่อยสิเพิ่ม อันนี้ขมิ้นนะคะ แล้วก็ข่า เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกนะคะ สูตรครัวกาฬสินธุ์นะคะเนาะ แล้วก็จะใส่ พริกแกง แล้วก็กะปิ ตามเครื่องแกงค่ะ ใส่พริกไทยดำเพิ่มรสชาติเผ็ดนะคะเนาะ ใส่พริกแกงประมาณ2ช้อนนี่แหละค่ะ กะปิประมาณครึ่งช้อนค่ะ ไปค่ะไปแกงกันเลย ค่ะ เครื่องผสมเครื่อง ส่วนผสมเนาะค่ะเนาะ ที่มีเนาะค่ะเนาะก็มีหน่อไม้เนาะค่ะเนาะมีถั่วฝักยาวมีมะเขือมีมะเขือพวง มีปลาทูตัวนึงค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ เครื่องพริกแกงที่เราตำนะคะเนาะนี่ค่ะ ความเข้มของขี้ปลา ไม่เคยทำกินเองนะคะพี่น้องครั้งแรกค่ะ ดูในยูทูบแล้วก็มาเฮ็ดกิน ตั้งหม้อน้ำให้เดือดเลยจ้า ใส่พริกแกงลงไปค่ะ อยากทำอยากกินอะไรก็ทำกินเองค่ะพี่น้องค่ะ คนใส่ใบมะกรูดกับพริกโดดลงไปหอมๆค่ะ ปรุงรสตามใจปากค่ะเด้ออันนี้ใส่ชูรสค่ะใส่ไม่ใส่แล้วแต่ชอบเด้อ ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะตัดเค็มของพริกแกงนะคะเนาะแกงเดือดดีแล้วนะคะเนาะหม้อแกงเขาเดือดเขาก็ใส่เลยจ้าปลาทูลงไปต้ม เอาทุกอย่างลงไปเลยจ้าพร้อมๆกันโลดเฮ้ยเดือดแซ่บๆน้ำลงไปต้ม คนจักหน่อย เป็นไรจ้าสีสัน ปิดฝาค่ะ สุกแล้วค่ะ แล้วจ้า รสชาติสีสันเป็นไงจ้าจัดจ้านพี่น้องค่ะ สุกแล้ว น่าอร่อยไหมคะ แซ่บไปนัวกับพวกกาฬสินธุ์เลยจ้า สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า ครัวกาฬสินธุ์อ้องฟองมาแล้วจ้า มาพบมาพ้อกันเช่นเคยพี่น้องจ้า <laughs> มื้อนี้กินข้าวนอกบ้าน เปลี่ยนมุมมาทางนี้พี่น้องค่ะ ไปทางพุ่นมันขาวโพดเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอาเบิ่งต้นไม้ฟังเสียงนกไปแล้วกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อนี้ข้อยเฮ็ดแกงไตปลาค่ะ คิดอยากกิน บ่ได้กินโดนเลยล่ะพี่น้องจ้าเนาะค่ะเนาะ คิดอยากกินก็เฮ็ดกินเองล่ะพี่น้องจ๋า อยู่เมืองนอกมันบ่มีขายแล้วค่ะเนาะ อยู่ครั้งแรกที่เฮ็ดกินเองค่ะพี่น้องจ๋า บ่เคยเฮ็ดกินเอง ปกติก็ซื้อกินเอาค่ะ <laughs> เบิ่งค่ะหน้าตาเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าเนาะ ผักก็ไปได้จากด้านไทยมาค่ะพี่น้อง ก็ได้โหระพามาแกมกับผักอีเลิศค่ะ ผักคุณเลิศค่ะเนาะ แล้วก็บักถั่วพู บักถั่วฝักยาว แล้วก็บักผักบุ้ง ผักชีหอมค่ะพี่น้องจ๋า บ่มีหยังหลายค่ะ <laughs> เอาอยู่อาญะคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋า ก่อนสิกินจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์แหน่เด้อจ้า คนน้อยนั่งอยู่นี่พี่น้อง บ่หิวข้าว ชวนกินข้าวบ่กิน ข้อยทอดปลาทูให้ลาวค่ะ มาค่ะพี่น้อง เว้าหลาย น้ำลายแตก นี่บ่บักถั่ว กินบ่ข้าว สิตักข้าวมาให้กิน กินบ่ แม่สิกินข้าวล่ะเด้ บ่ยอมกินข้าว แซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะ ใส่สะตอเหม็นๆ คือกินอยู่ไทยเลยพี่น้องจ๋า แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ แซ่บหลาย กินไหม แม่เอามากิน กินปะ กินไหมขนมจีนอ่ะ <laughs> แซ่บหลาย ใบมะกรูด กินไหม แม่ทำให้กิน อ่ะ ก็พูดนะ นั่งบ่หิวข้าว นี่อยู่กันสองคน ป๊าไม่อยู่
Thank you. Thank you.
คือไปกับป๊าป๊า ครับ ลูกโดดพร้อมเนาะ ห่าวข้ามีไงพี่น้อง ทั้งมือทั้งส่วนค่ะ <laughs> แซ่บเนาะ ไม่กินโดน รสมากเลย บ่ค่อยแซ่บพี่น้องจ๋า เขาไปกินโดนแล้วครับ ก็ไปของเราภาพ เพราะว่าสิแกงเขียวหวานให้สามีคุณสามีพี่น้อง <laughs> ว่า บ่พู นี่คือบ่ ใบชะพู เขาอีเลิศ <laughs> บ่ยอมมากินข้าวคนหน่อยเออดื้อ ครับแล้ว พ่อกินพี่น้องเอ้ย ไปป้อนข้าวลูกก่อน แซ่บหลาย แซ่บครับ แกงหม้อนึงได้กินสองคาบอยู่ค่ะ สุดยอด แซ่บดีเลยค่ะ อะไรลูก กินไหมข้าวอ่ะ ข้าวกับปลาทูไหม ฮะ ข้าวกับปลาทูไหม เอาไหม เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวชนกล้องแม่อีก เนาะเนาะ ขอตั้งโต๊ะใหม่พี่น้องคนหน่อย มากินข้าวน้ำค่ะก็เลยต้องใช้โต๊ะสูงๆอะค่ะจะได้เห็นคน กำลังแสบเลยค่ะ แซ่บอีหลีจ้ะ เบิ่งการ์ตูน อัน ข้าวปุ้นข่อยอืดเลยพี่น้องเอ้ย ย่างนำลูก ล้มล้มพี่น้อง มา เครื่องครบก็แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ครับ ข้าวกินพี่น้องอืดแล้ว ล็อกดาวน์แล้วจ้ะมื้ออื่น หรือมื้อนี้จ้ะ วันที่3คนออกมาตากแดดคือเก่าพี่น้องเอ้ย โดนเห็นแดด อาทิตย์หน้าน่ะสิ หิมะตกค่ะพี่น้องจ้ะ กัดมือแม่ ลำเนี่ยกัดมือแม่ โอ้ก็แซ่บจ้า แซ่บอีหลีค่ะ ยัดใส่ยัดใส่ก่อน เฝ้ากินแล้วพี่น้องเขาซื้อป้อนข้าวลูกค่ะ มันงามกินเองอ่ะ เหม็นกับขา ครับ จนมือเหลือง <laughs> นั่งในห่มหนาว โดด แถมใบมะกรูด จ้าอิ่มแล้วจ้าเกลี้ยงถาด <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้องจ้า บ่ได้กินโดนของโดนเลยค่ะ <laughs> เฮ็ดกินเองก็แซ่บจั่งซี้แหละพี่น้องเบิ่งโลดเกลี้ยงถาด <laughs> หามุมกล้องจนผักเหี่ยวคือว่าล่ะพี่น้อง <laughs> ข้อยซั่วสิได้กินเด้อพี่น้อง นั่งหามุมกล้องอยู่นั่นล่ะค่ะ เอาล่ะจ้ามาคลิปนี้เนาะจ้าก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนำจั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข่อยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนค่ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เออ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย